Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์พนิดา
มิ้นท์พิยดา
ค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กันกับ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะ มาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ที่พวกเราจะนำมาพูดคุยกันผ่านมุมมองของพวกเราเองเนาะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไรคะพี่มิ้น
จากข่าวของประเทศเวียดนามค่ะน้องมิ้น
ค่ะ
ที่พ่อกดดันลูกเรื่องเรียนจนน้องเครียดแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตของตนเองหลังจากฝากจดหมายถึงพ่อว่าลาก่อนพ่อที่ไม่เคยสนใจความรู้สึกผมเลย
อืม คือเป็นประโยคที่ฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจมากๆเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นประเด็นครอบครัวที่สำคัญมากเหมือนกัน ซึ่งวันนี้มิ้นกับพี่มิ้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับความคาดหวังจากพ่อแม่เนาะ
อืมจริงๆสำหรับพี่นะพี่มองว่าความคาดหวังจากพ่อแม่ค่ะเป็นเรื่องปกติมากๆเลยที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบในสายตาของเขาเนาะซึ่งพ่อแม่แต่ละคนนะคะก็จะมีความคาดหวังไม่เท่ากันยิ่งลูกโตความคาดหวังของแม่ก็จะมากขึ้นไปด้วยซึ่งการคาดหวังของพ่อแม่ถ้ามันมากเกินไปก็จะส่งผลเสียกับเด็กความคาดหวังที่ดีก็คือความคาดหวังที่มันพอดี
อืม อืม ค่ะ
มันอาจจะทำให้เขามีแรงผลักดัน ความคาดหวังที่พอประมาณและมาจากความชอบความถนัดของเขาจริงๆค่ะ
มิ้นเห็นด้วยเลยค่ะพี่มิ้นที่พี่มิ้นบอกว่าการคาดหวังเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมากเกินไปมันก็จะส่งผลเสียกับเด็กเนาะ
อืม
บางครอบครัวเนี่ยอยากจะให้ลูกเรียนเก่งเพื่อให้ได้มีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่สบายส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเขาอาจจะยังยึดติดกับค่านิยมเดิมๆเนาะทั้งที่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการใช้ชีวิตตามรูปแบบเหมือนสมัยก่อนที่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันคือเรียนโรงเรียนเสร็จแล้วก็เรียนต่อมหาลัยเรียนจบแล้วก็ทำงานจะเป็นสิ่งที่วัยรุ่นในยุคนี้ต้องการเนาะ
อืม
เพราะปัจจุบันเนี่ยทางเลือกแล้วก็รูปแบบชีวิตมีหลากหลายมากๆเลยค่ะ
จริงเลยค่ะ แล้วส่วนมากอะความคาดหวังของพ่อแม่มักมาพร้อมกับการกระทำที่มันติมากกว่าชมอืม
อืม
เขาก็จะโฟกัสกับสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกใจมากกว่าสิ่งที่มันดี ไม่ว่าจะทำอะไรที่เขาไม่ชอบอะหรือถึงมันจะดีก็ตามแต่ว่าเขาก็จะมาพร้อมการติเสมอเลย
อืม อืม
จนทำให้เด็กไม่กล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองกลัวความผิดพลาดพี่ว่ามันจะส่งผลถึงความมั่นใจในตัวเองด้วยนะพี่เคยเห็นโพสต์ของ
อืม
Alljit อันนึงอะค่ะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดุด่าว่าลูกอะเขาไม่ได้จะรักเราน้อยลงนะแต่ว่าเขาจะรักตัวเองน้อยลง
อื
อืมซึ่งพี่คิดว่ามันจริงอะเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเอ้ยไม่รักพ่อแม่แล้วแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาไม่มีอะไรดีเลยทำให้เขามีความตระหนักในคุณค่าตัวเองลดลงอืม
ม อื ม อ๋ออืมเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่มิ้น ซึ่งจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องความมั่นใจเนาะถ้าสมมติว่าเราขาดไปเนี่ยมันจะมีผลกับการใช้ชีวิตมากๆเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะรู้สึกเหมือนติดขัดเหมือนเราแบบเออจะต้องทำสิ่งต่างๆด้วยความกลัวแล้วก็ความกังวลอยู่ตลอดเลยว่าเออฉันจะทำได้ดีพอไหมหรือว่าแบบอื่นๆเนาะ
อืม
อืม
เหมือนเขาบางทีเขาอาจจะไม่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองด้วยอะแบบไม่กล้าตัดสินใจเพราะไม่รู้ว่าพ่อแม่จะโอเคไหมเหมือนมีความกังวลตลอดเวลา
อืม อืม อืมแล้วยิ่งพอเขาเหมือนไม่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งเหมือนส่งผลต่อความมั่นใจต่ออีกทอดหนึ่งด้วยเนาะว่าเออเฮ้ยเราทำไม่ได้เฮ้ยเราแบบอาจจะไม่ได้ดีพอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
แล้วความคาดหวังของพ่อแม่เนี่ยมักจะมาพร้อมกับอะไรอีกคะ
แน่นอนว่าต้องมาพร้อมการเปรียบเทียบเนาะน่าจะเป็นประเด็นที่หลายๆบ้านน่าจะเจออะ
อืม ค่ะ
แบบว่า ดูลูกคนนั้นสิดูพี่คนนี้สิเขาทำแบบนั้นดีมากเลยนะทำไมไม่เป็นแบบนั้น
อืมโอ้โฮประโยคยอดฮิตเลยเนาะ
โอ้ใช่จนแบบเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้าเราก็เป็นเราแบบนี้นี่นามันไม่ดีหรอกลายเป็นไม่ชอบตัวเองไม่รักในสิ่งที่ตัวเองเป็นอืม
อืม เออซึ่งเอาจริงๆแล้วอะจะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกเนาะเพราะว่าบางทีอะทุกคนต่างก็มีความเป็นตัวเองกันทั้งนั้นซึ่งมันแตกต่างกันอะจะแบบเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใครก็อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าปัจจัยหลายอย่างก็แตกต่างกันด้วยอย่างบางคนอย่างงี้อาจจะไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเท่าอีกคนหนึ่งงั้นการจะไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยการที่คนที่มีต้นทุนน้อยกว่าประสบความสำเร็จช้ากว่ามันก็คงจะเทียบกันไม่ได้แล้วอะ
อืม อืม เออจริงนะบางบางอย่างพ่อแม่ก็ไม่ได้ support เราด้วยก็คือ
อืม
จะมามาโทษเราหรือว่ามาเปรียบเทียบเราว่าเอ้ยดูบ้านคนนั้นสิแต่บ้านเขาอาจจะ support ดีก็ได้นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ครอบครัวควรจะเริ่มต้นสอนเขานะว่าแบบว่าให้เขาภูมิใจในตัวเองไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมามันไม่มีใครรู้สึกดีอืม
อืม จริงค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วในอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือการเปรียบเทียบมันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลแย่เสมอไปเนาะถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในแบบที่ว่ามันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ
อืมอืม คือไม่ได้กดตัวลูกเนาะแต่แค่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เขาเห็นภาพแบบว่าเออแบบนี้ก็ดีนะ
อืม อืมว่าแบบ อืมแล้วแบบเอออาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าสนับสนุนให้ลูกลองทำแบบนั้นดูแล้วมันดีกับตัวเขาเองมันก็ดี
อืม อืม
เนาะ
อีกสิ่งหนึ่งที่มักจะมาพร้อมกับความคาดหวังเลยก็คือ
ค่ะ
การควบคุมทุกอย่างเลย บางครอบครัวค่ะก็จะมีการวางแผนกับทุกเรื่องเลยนะตั้งแต่เรื่องเรียนเพื่อนความรัก
อืม ค่ะ
เรื่องส่วนตัวจนเด็กบางคนเวลาเจอกับปัญหาอะไรที่มันมากเกินกว่าเขาควบคุมอะค่ะเขาก็จะไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองก็คือมี
อืม
sense of reality ที่ต่ำมากๆซึ่งมันถือว่าเป็นปัญหานะน้องมิ้น
อืม จริงค่ะพี่มินที่บอกว่าเป็นปัญหาเพราะว่าบางทีเนี่ยการวางแผนให้ลูกทุกเรื่องเลยทำให้เขาไม่มีโอกาสได้เหมือนเติบโตด้วยตัวเองแล้วก็บางครั้งเนี่ยการให้เขาได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วให้คำแนะนำเขาเป็นเรื่องๆไปอาจจะเป็นทางที่ช่วยให้ส่งเสริมลูกได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองได้มากกว่าเนาะ
อืม อีกคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะก็คือ
ค่ะพี่มิ้น
สิ่งที่ดีของพ่อแม่คือสิ่งที่ดีสำหรับลูกจริงหรือเปล่าอืม
หืมพี่มินคิดยังไงคะกับคำถามนี้
อืมพี่ว่ามันไม่เสมอไปเลยนะเพราะว่า
อืม
สิ่งที่ดีของพ่อแม่บางคนน่ะก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับลูกนะ บางครั้งเขาอาจจะมองว่าอันนี้แหละดีที่สุดสำหรับลูกแต่ลูกทำแล้วไม่มีความสุขอ่ะ
อืม
พี่มองว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าดีแล้วนะดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยอย่างพี่นะพี่มองว่าการที่ได้ทำอะไรที่พี่ชอบนั่นคือดี
ค่ะ
พี่ชอบเรียนภาษาแล้วพี่ได้เรียนในสิ่งที่พี่ชอบและถนัดนั่นก็คือดีแต่บางคนก็อาจจะมองว่าเรียนภาษาไม่ดีเลยอ่ะไม่มีอาชีพรองรับที่มั่นคงประมาณนี้ก็คือพี่มองว่ามันวัดกันไม่ได้ว่าดีของพ่อแม่เท่ากับดีสำหรับลูกแต่พอลูกทำในสิ่งที่พ่อแม่มองว่าดีอ่ะผลสุดท้ายก็คือไม่ภูมิใจกับความสำเร็จที่ตัวเองได้รับ
แต่อีกอย่างอย่างที่พี่มิ้นเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลือกสายการเรียนเนาะ
อืม
จริงๆเหมือนอย่างเรื่องเนี้ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งด้วยที่ว่าบางทีพ่อแม่กับเราอะอยู่ในยุคที่มันแตกต่างกันอะ
ต่างกัน
เออบางทีสภาพสังคมหรือว่าอะไรในตอนนั้นนะมันอาจจะไม่เหมือนกันจนทำให้เราไม่สามารถแบบบอกได้จริงๆแหละเนาะว่าดีกับในยุคนั้นกับดีในยุคเรามันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างนี้อืมแล้วก็ที่พี่มิ้นบอกว่าไม่ภูมิใจกับความสำเร็จที่ตัวเองได้รับเนี่ย คือเหมือนกับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าเนาะคือมิ้นท์น่ะชอบที่พี่มิ้นตั้งคำถามนี้มากๆเลยค่ะว่าสิ่งที่ดีของพ่อแม่คือสิ่งที่ดีสำหรับลูกจริงเหรอ
อืม
บางทีมิ้นรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเส้นบางๆกั้นก็คือสิ่งที่พ่อแม่คิดว่าดีการคาดหวังกดดันหรือแนะนำให้ลูกทำตามสิ่งที่พ่อแม่คิดว่าดีแล้วใช้เหตุผลว่านี่ไงเพราะเราหวังดี
อืม
อืมบางทีหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นห่วงก็ได้ ซึ่งมินคิดว่าความหวังดีและความเป็นห่วงจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะแต่การสื่อสารนี่สิต้องระวังเพราะว่า
อ๋อจริง
เออว่าเราจะแสดงออกยังไงให้มันไม่เป็นปัญหากับลูก
อืมจริงๆถ้าเราสื่อสารออกไปว่าเราเป็นห่วงแล้วก็หวังดีอ่ะมันเป็นผลดีกับเขานะว่าเออเขาอย่างน้อยมันมีคนคอย
อืม
support เขามีคนคอยรักแล้วก็เป็นห่วงเขาแต่บางทีการสื่อสารของพ่อแม่บางบางคนเนาะอาจจะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งทำให้เขาเข้าใจผิดไปว่าอืมกดดัน
อืม
ไม่รักเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จริงอย่างที่น้องมิ้นบอกว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากๆยิ่งแบบว่า
อืม
ต่างยุคต่างเจนเนาะ
อืม
ความคิดมุมมองอะไรมันต่างกันไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะพี่มิ้น
แล้วถ้าเกิดว่ามันกดดันมากเกินไปอะค่ะมันมีผลกระทบอะไรไหมเอ่ย
อืม ซึ่งจากคำถามนั้นเนี่ยมินก็เลยได้ลองไปหาข้อมูลดูซึ่งมันมีงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่มิ้น
อืม
ซึ่งพบว่าความคาดหวังที่สูงเนี่ยเชื่อมโยงกับความสามารถในการเรียนและโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นค่ะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีอีกงานวิจัยหนึ่งด้วยในปีเดียวกันพบว่าเวลาที่ลูกไม่สามารถทำตามความคาดหวังของพ่อแม่ได้จะทำให้ลูกเกิดความเครียดและส่งผลกระทบต่อการเรียนค่ะพี่มิ้น
อืม พี่คิดว่าการเรียนมันต้องใช้มูดเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราโดนกดดันหรือว่าบังคับในทุกวันอะมูดเรามันต้องแย่ลงจนมันส่งผลกระทบต่อการเรียนแน่ๆแหละและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนกดดันมากเข้าอ่ะก็อาจจะส่งผลให้เสี่ยงมีสภาวะซึมเศร้า
อืม
โรคซึมเศร้าหรือที่ร้ายแรงที่สุดก็อาจจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเหมือนข่าวหลายๆข่าวที่เราเห็นกันเนาะ
อืม อืมอย่างข่าวที่เราพูดถึงกันในวันนี้ด้วยเนาะอืมคือตรงเลยแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่มิ้นสงสัยเกี่ยวกับผลกระทบเนาะว่าถ้าสมมติว่าเราโดนกดดันมากจนเกินไปเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรไหมลูกจะเครียดหรือไม่เครียดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของลูกเองด้วยในทางบวกเนี่ยความคาดหวังและความกดดันอาจจะช่วยให้มีแรงฮึดขึ้นมาก็ได้เนาะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าส่วนตัวมิ้นเองก็ยังมองว่าความคาดหวังและความกดดันน่ะจากพ่อแม่นะสามารถมีได้แต่ก็ยังต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมอยู่ดี อีกอย่างหนึ่งอาจจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับธรรมชาติของแต่ละครอบครัวด้วยที่จะต้องปรับจูนกันค่ะเพราะว่าบางทีการอย่างที่เราพูดแล้วก็ย้ำกันอยู่เสมอเนาะว่าว่าความสัมพันธ์จะดีได้เนี่ยก็อยู่ที่การสื่อสารกันด้วย
อืมจริงๆพี่คิดเหมือนน้องมิ้นเลยนะว่าถ้าความกดดันมันอยู่ในระดับที่พอดีมันก็จะส่งผลดีมากๆจะทำให้เขารู้สึกว่ามีคนคอย support แล้วก็ cheer up เขาอยู่แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเอ้ยเราต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นถ้าทำพลาดหรือว่าทำไม่ได้พ่อแม่จะผิดหวังในตัวเรา
ค่ะ
ซึ่งถ้ามันถึงขั้นนั้นแล้วเนาะการทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความฝันความชอบมันก็จะเต็มไปด้วยความกดดัน แล้วมีวิธีอื่นไหมคะที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังได้รับกำลังใจแล้วก็มีคนคอย support เขาอยู่
อย่างแรกเลยนะมินว่ามันคือการยินดีกับเส้นทางที่เขาเลือกเนาะ
อืม
ส่วนตัวมินชอบอันนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าบางทีการที่เราได้เดินตามเส้นทางที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็มีความสุขมากแล้วนะแล้วยิ่งถ้าเราได้รับรู้ว่ามีใครสักคนที่ยินดีไปกับเราด้วยภูมิใจไปกับเราด้วยมันน่าจะยิ่งดีต่อใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามันเหมือนทำให้เราเนี่ยยิ่งมีแรงในการทำสิ่งต่างๆต่อไป
อืม
อืม
อันนี้ขอยกตัวอย่างแม่พี่นะว่าแบบพี่ชอบอะไรเขาก็จะสนับสนุนแล้วก็ยินดีมากๆเขาอาจจะมีความคาดหวังในตัวพี่แหละว่าเออทำอันนี้แล้วอยากให้มันดี
ค่ะ อืม อืม
แต่ว่าเราเรารู้สึกว่าอันความคาดหวังอันนั้นอะมันคือแรงผลักดันของเราว่าอย่างน้อยนอกจากตัวเราที่คาดหวังในตัวเราเองแล้วอะยังมีแม่ที่คอยรอเชียร์รอดูความประสบความสำเร็จของเราอะไรเงี้ย
อืมคิดว่าน่ารัก
อืมแบบพี่ชอบอะไรเขาก็ให้ทำหมดเลยนะแบบอยากรำก็ไปอยากพูดภาษาอังกฤษก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะ
อืม อืม
แล้วเราก็จะไม่รู้สึกห่างเหินกับเขาไม่รู้สึกว่าเราจะต้องเก็บอะไรเป็นความลับเราจะพร้อมเปิดทุกอย่างให้เขารับรู้เพราะรู้ว่าเออยังไงเขาก็เป็นคนที่คอย
อืม
support เราเสมออืม
อืมก็คือเหมือนนอกจากว่าเราจะได้รับแรงใจในการทำให้เราไปต่อได้แล้วเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ
อืม ใช
แม่ด้ว่ยอืมดีมากเลยนะคะพี่มิ้นอืม
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือการให้กำลังใจอันนี้บางครอบครัวอาจจะเขินๆเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าในการที่จะพูดอะไรหวานๆกันมันดูแบบน่าอายอะไรอย่างเงี้ยอะ
อืมอืม
ถ้าบางครอบครัวเขาไม่ได้พูดอยู่แล้วอะแต่ว่าอยากให้ลองทำนะคะเพราะว่าการให้กำลังใจเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยอะ
ใช่บางทีแค่เราพูดคำบางคำเนาะที่มันดีต่อจิตใจอย่างแบบเก่งมากหรือพยายามได้ดีแล้วนะคือใครได้ฟังก็ใจฟูเนาะ
อืม อืม อืมจริงนะยิ่งมาจากคนสำคัญเนาะมันแบบ
ใช่
รู้สึกมีคุณค่ามากๆอ่ะ
อืมจริงค่ะแล้วมีทางไหนอีกไหมคะพี่มิ้นที่คิดว่าเออน่าจะเป็นการให้กำลังใจที่ดีหรือว่าเป็นทำให้เขาเนี่ยเป็นแรง
อืม
support ให้เขาไปต่อได้
อีกอันหนึ่งพี่ว่ามันสำคัญมากๆก็คือการ support เวลาที่เขาเจอกับความผิดหวังก็แน่นอนเนาะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรผิดพลาดหรือว่าทำอะไรไม่สำเร็จมันต้องเกิดความรู้สึกทางอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ทางลบแต่อย่างน้อยถ้าเรามีคนที่เข้าใจแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างเราก็จะรู้สึกว่าเออผิดพลาดได้ไม่เห็นเป็นไรเลยเนาะเริ่มใหม่ได้นี่นาหรือเวลาเครียดๆก็คอยรับฟังเขา
อืม อืมอันนี้มันก็เหมือนเป็นการ support ทางอารมณ์เหมือนที่พี่มิ้นว่าจริงๆเนาะ
อืม
คือการทำให้เขารู้ว่าถ้าเขาเครียดถ้าเขาไม่ไหวยังไงก็มีพ่อแม่อยู่เคียงข้างนะคงทำให้ลูกรู้สึกอุ่นใจไม่น้อยเลยแล้วก็อีกอย่างความหวังดีสุดท้ายแล้วความหวังดีและความเป็นห่วงที่แสดงออกอย่างเป็นบวกเนี่ยน่าจะทำให้ลูกมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆมากกว่าที่จะกดดันเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่จะทำให้เขาเนี่ยเหมือนเดินไปต่อได้บางทีอาจจะเป็นการเอาใจใส่ความรู้สึกเนาะมีรู้สึกว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ปฏิบัติดีกับคนที่เรารักแล้วก็รักเราสักเท่าไหร่มินเองก็เคยเหมือนกันนะที่ทำอะไรโดยที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของคนที่เรารักแล้วก็รักเราเพราะคิดว่าเออเขาจะอยู่ไปตลอดแหละคือเราคงไม่เลิกเป็นพ่อแม่ลูกกันหรือว่าเราคงไม่เลิกเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะเรื่องเล็กๆแบบนี้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเผลอที่จะทำอะไรไม่ดีลงไปแต่พอมินได้อ่านข่าวที่ลูกตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะทนรับแรงกดดันจากครอบครัวไม่ไหวมันยิ่งช่วยย้ำเตือนว่าการสูญเสียมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะแล้วเราอาจจะเสียดายแล้วก็เสียใจไปทั้งชีวิตก็ได้ถ้าตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่ได้ใช้โอกาสนั้นทำสิ่งดีๆให้กับเขามากพอ
อืม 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 เออ จริงนะน้องมิ้นเพราะว่าครั้งสุดท้ายมันไม่มีสัญญาณเตือนเนาะ
อืม
เหมือนอย่างในข่าวที่แบบว่าเขาแบบตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยถ้ามองในมุมพ่อแม่ตรงนั้นก็ใจสลายแหละ
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าการกระทำของเขามันส่งผลให้ลูกเป็นแบบนั้น แต่เขาต้องเห็นภาพที่แบบว่าลูกตัดสินใจแบบนั้นเนาะ
อืม คือเป็นภาพที่โอ้โห
ก็คงแบบ ฝังใจอะ
ใช่ค่ะพี่มิ้น
เราควรใส่ใจแล้วก็นึกถึงจิตใจเขาในทุกๆวัน
อืม
การมองข้ามความรู้สึกเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นที่สุดเลยสำหรับคนที่เรารัก อันนี้ไม่ได้หมายถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอย่างเดียวนะ ในทุกๆความสัมพันธ์เลย เช่นเพื่อนคนรักหรือแม้กระทั่งกับตัวเราเอง
ค่ะ
เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะละเลยความรู้สึกตัวเอง ถ้าเรารู้กับตัวเองแล้วว่าเราไม่ไหวรู้สึกแย่ ลองปกป้องความรู้สึกของตัวเองบ้างใจดีกับตัวเองเยอะๆเลยเนาะ
อืมถ้าเราใจดีกับตัวเองเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะได้รับพลังบวกกับตัวเองเนาะแล้วมันก็จะแผ่พลังบวกนั้นไปสู่คนอื่นด้วย
อืม อืมจริงค่ะ
อืมซึ่ง Learn and Share episode นี้มิ้นกับพี่มิ้นก็ได้แชร์มุมมองเกี่ยวกับความคาดหวังของพ่อแม่กันไปแล้วถ้าคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรอยากให้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะๆเลยเนาะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถทำแบบนั้นได้โดยการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android